ไม่มีจริง
โอเคเดี๋ยวเราค่อยสรุปดูผลงานดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้เราได้มาสองลำตัวแล้ว ชุดนี้ของแท้ทุกคน
Sorry ass D J.
โยครับสวัสดีครับนี่ผมบังเอียดเซียนปลากัด วันนี้ เอฟ ซี ช่างเรือทุกคนมาจากที่นี่ อยากได้ปลากัดร้อยใช่ไหมเออวันนี้บังเอียดพามาบ่อน้ำลึก จมแมคโครสามสิบสองคันทุกคน มาดูกันว่า เอฟ ซี บังเอียดจะจับได้สักกี่ตัว แหล่งเนียนถ้าว่าได้แล้วล้านเปอร์เซ็นต์ วิ่งนำหน้าเพื่อน
ไอ้ยา
ไปทุกคนไปลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่าฝากกดไลค์กดแชร์ได้ตามเลยเลยเชียงเพลง วันนี้บังเอียดไม่ต้องโชว์วิชาทุกคน ให้ เอฟ ซี บังเอียดโชว์ พวกนี้มาในชุดช่างเลยทุกคน บังเอียดบอกแล้วว่าวังนี้ไม่มีปิงวังนี้ไม่มีปิง อันนี้ไม่มีจริงอันนี้ไม่มีจริง มาเร็วมาเร็ว แล้วแล้วทำไมไม่ใส่เกลือกมา ใส่เกลือกมันก็ได้เบอร์ ทุกคน มาดูครับเด็กช่าง จะได้ปลาหรือเปล่านวกวาชีตั้งโหลไม่รู้ใครช้อนบ้างแล้วไปทุกคนมาลุ้นกันวันนี้ บอกเลยว่าถ้าได้นี่คือแบบสวยนัด เอาเบิกเลือกเลยเนี่ยลงทางนี้เลยครับเชิญเลยครับลูกพี่ เอาชะด้วยเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้สักกี่ตัวนะทุกคน มา เดี๋ยวแม่ก็จะลุ้นนะ แต่ว่าถ้าไม่มีใครชนที่ยันมันเงี้ยว่าเอาต่อ แต่ว่าน้ำน้ำลึกเนาะ ประมาณรถไม่กูต้องกัน เดเดมาทางนี้หรอพี่นี่ เนี่ยเราก็ชนไปทางนี้ก็ได้เดี๋ยวก็เวียนแล้วไปทางนู้นก็ได้ จริงอ่ะไอ้ได้พี่ลงไปทางเลยนะที่ตอนยางนั้นมีทิศได้เด้หรอพี่มา นี่มาทางนี้มาเร็วนี่ เด้เดี๋ยวมาเลยพวกมีฟองมาเร็ว มาเร็วเนี่ยทำการเองนะนี่ เนี่ยส่วนเดี๋ยวมียะตรงนั้นส่วนนี้เนี่ยทากี่ได้เนาะ เพราะว่าตัวอื่นมันมันลึกอย่าไปตักนะแต่มันเลึกๆนะ มีตาท้ายเดี๋ยวเพื่อว่าอะไร มาทุกคนมาลุ้นกันเนี่ยแต่แต่หญ้านี่แหละเละดี ตักให้ดีตักให้ดีแล้วโกงด้วย ถ้าเราพบโกงนี่เราอาจจะเจอของดี นี่นี่นี่เดี๋ยวนี้เข้ามาเข้ามาเร็ว แต่เดี๋ยวนี้ตักเลยตักเลย ฝั่งนี้มีลุ้นกับเพื่อนแล้ว นั่นน่ะฟองจริงเหรอมาเลยตักเลย พวกนูเวียนฝั่งนั้นแล้วตรงนั้นแหละมีสิทธิ์ได้ลองตักเลย แต่มันตักยากเลยเนาะ แต่ว่าแถวนี้ ตักให้หมดเลยแถวนี้ ถ้าได้ก็ได้ตรงนี้ถ้าไม่ได้ก็กลับบ้าน เกือบได้ยัง ไม่มีใครมีวิแววที่เหรอ
นี่เหรอวะ
ต้องถึงมือมึงเอกเลยไหม
น้องว่า
นั่นน่ะตักเลยตรงนั้นลงไปเลย ฮอนนอฮอนนอฮอนนอได้แล้ว ใส่ถุงไว้เลยใส่ถุงไว้เลย ตัวใหญ่ไหม อ๋อไหนเลยมาบอกเลย
ตรงนั้นแน่นอนมีเนาะ
นี่มึงตักพื้นนี่นี่
เอาดิลุงอยู่ดิ
นี่มึงตักเลยนี่นี่มึงได้กันเนาะเดียว เออได้ไหม
ได้พี่
เอาให้ได้เอาให้ได้ ตัวที่ไหนตัวที่ไหนบอกไปดิ เอออันนี้ ตรงนี้ก็น่าได้กันนี่แต่ว่า ตรงนี้หมายว่าตรงนู้นจริง แถวโอกาสนี้เนาะ มึงเฮ็ดกระเซียนกันนี่ประมาณ
มันเด้อ
อ่าเรียบร้อยพบกล้องเลยไม่ได้ ถุงถุงมาเงี้ยเอาไปให้เองมาเอามา โอเคเอาเว้นไว้สักสอง เดี๋ยวเงี้ยป้าไปให้เดี๋ยวเงี้ยป้าไปให้ ได้แล้วถึงว่าดำปื้ดเลยถึงว่าตัวตืบอะไรถึงว่า ไปเลยดิ ตักให้ได้ลูกพี่ตรงนั้นนะ เสียชื่อได้หมดนะไม่ได้นะ นี่เมียจะพาไปเลยทุกคน อ๋อ ได้เหรอ เออเดี๋ยวเงี้ยเร็วเราวันนี้ก่อน ตัวใหญ่ไหม อ๋อสวยไหมอ่ะฮะ สวยไหมดาวอ่ะ โอเคไหนมันกันอะไรดิ เออตัวเล็กก็ได้
นั่นนะ
อันนั้นก็ไม่ใช่ว่าเยยดูเยยดูอะไรก็ดู
ดูยังไงดูนี่เด็ก
เออได้อยู่แต่ว่าเอาไปก่อน สัมพันธ์เลยนั้นแม่มันมัน เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงเงียบปลาไปแล้ว มามาบางเกลิบใส่ถุงก่อนเนาะตัวใหญ่ไหมบางเกลิบ ดำไหม บอกแล้ว ของแท้เลย นู้นมันได้ตัวเมียนักเดียวเอาบางเกลิบนี่ใส่น้ำก่อน ระวังปลาหลุดนั่น
ดีบางอย่าง
นี่ถ้าเพื่อนตักมาได้แล้วนี่ใช้ที่ปล่อยนี่ร้องเลยนะ มาใส่ในฝาชีดีกว่า มึงเห็นว่ารูมันเล็ก
ฮ่า
น่าน่าน่ารอดหาง
ดำไหมบางอย่างดำไหม
หางไปโผล่ไหม
ไม่รู้อ่ะบางอย่าง
สาวว่าเนาะฮึม คลองกันไหมมีคลองกัน
เหมือน เหมือนมันไม่อยากอยู่อะบางอย่าง
ไม่ถุงเล็กเอง
ฮ่า ปากโม่เลยบางอย่างนี่
ฮะ จริงเหรอ
นี่บางอย่างนี่นี่
ใส่ถุงไว้โอ้
อย่าสวยหนัก
ล่อหางไปหมดแล้วเหรอ
ใช่บางอย่างมันทืบไหม
<laughs> ไม่แต่ว่าแต่ว่าเหล่งนี้ของเทเอา
ของแต่ใช่ไหมบางอย่าง
ดำไหมดำไหม มึงเหยียดเวียน เวียนกันถูกแล้วมึงเหยียดนั่นนั่นถุงเก็บไว้แล้วนั้น ของแท้จริงไหมอ่ะ เออบังเอียดเดินเวียนบ่อนี้ ไปเลยเหรอทุกคนไปเห็นไหมของแท้เหรอ อ่ะ รอบนี้เมียเลยผู้ รอบนี้ตัวผู้ไหม ผู้เหรอ ผ่านไหมแต่ว่า บนนู้นได้ตัวผู้แต่ว่าแหงมันเลย อ๋อ นี่เลยของแท้ ว้าห้ามไปพูดกันแล้ววะเนาะ ช่วยไหมช่วยไหมล่ะไม่เหมือนกับแรงอื่นเลยเนาะ
ไม่เหมือนเลยอย่ารีบนี่
แหล่เกมแหล่เกม
อ่าได้ละ
บางเงี้ยบอกเลยว่าของดีเห็นไหมทุกคน
ลองดิตัวนี้อ่ะ
ช่วยกัดไม้ตัวนี้ไม่ใช่อะไร
อะ
มันยังอย่างนี้วันนี้เลย
อย่างงี้
เงี้ยถือให้ตักตักแถวนี้แหละเราไม่ต้องไปไหน อย่าบอกใคร เราช้อนมั่วอยู่ตรงนี้แหละ นี่ตรงนี้นะมีอย่างเงี้ยหรอแค่นี้ เออช้อนลงไปเลย ฮะ
เล็กอ่ะ
ได้แล้วเอาไหมอ่ะตัวเล็กเหรอเอาไหม
น่าจะไม่เอาตัวนี้
ไม่เอาก็ปล่อยนะ เมียใหญ่เมียใหญ่ได้ถุงไหม เดี๋ยวนี้อะถุงมึงตั้งไว้ตรงนู้นเดียว ถุง เออหน้าเอาให้เพื่อนเลย สวยเออช้อนให้ดี พอมันได้มันจะสวยเลย ของแท้ทุกคนหนูเลยนี่ ตัวนี้สมบูรณ์มาก ผ่านมึงไง <laughs> ดีนี่ได้ต้องตัวดิ นี่ถืออายานี่มันไงหรอยังมั้งแต่ว่ามัน น่าเดินลงไปที่มันพอนะถ้าเดินลงไปเลยก็คือพลัดลง
ฮะ
โอ้แต่ว่าถ้าอันอย่างเงี้ยมีสิทธิ์เลยเนาะ
มัน เอามาดิ
เล่เบอร์บัวนี้ปากว่าชีมาชน เด้มาชนตรงนี้ ตรงนี้ ปลาเหลนี่มาไม่เสียเดียวเลยนี่ทุกคน เขาบอกว่าได้ร่องตัวเลย ลงเองเลยตั้งว่าลูกพี่วะ ไม่มีบางนี้ไม่มีจริง ไอ้ลูกพี่
มาจับใจมันดีกว่าอู้
มาเรื่องหมักแต่มันเงี้ยพอวังนี้สบายละเฮลเลย
อะไรเลย
เออตัวนี้ยังไงแต่ว่า ไอ้โบ้ปลาอะไรไอ้ปลาอะไร
ปลาไหลมอลี่เนาะ
ใช่ปลาอะไรหมดเลย ลวดเลยตักตัก แต่ปีนี้อันโบ้นี้มาตักหมากมันก็เลยเลื่อมไม่หมากไง ดิบอกว่าดิมาตักแท้ดิจะรีบมาตักแท้ดิจะรีบเออติดไปฮะนี่ แต่ว่าไปฮะที่ตรงนู้นก็น่ายังแต่มันลึกนิดหน่อย ครับส่วนมากถ้าว่ามาด้วยชุดเตวาพลอมัน ได้มากว่านี้แต่ว่าเนาะ แต่นี่คือชุดไม่พร้อมทุกคน ชุดนี้ไม่นอนชุดนั้นไม่มี เลงพามาตัดตั้งมาแล้วนะ เดินลงมาทางนั้นแหละ แต่แน่ๆอันจะรีบแต่เห็นตัวนี้นั่นนางอากนี่สวยเลยตัวนี้ สวยว่ะตัวนี้นี่นี่ ลงตรงนี้เลยนี่ที่ปลายหญ้านี่มันเห็นว่ามันอยู่นี่นี่แต่ว่าระวังลึกนะ ถ้าได้แล้วบอกเลยว่าผางตึง สวยจริงในบ่อนี้ แล้วไม่สวยธรรมดามันมันไม่แพ้กัน เนี่ยได้ทั้งผู้ทั้งเมียเลยนี่เขาเรียก อันนี้อันนี้ยิกยิกเข้าไป ยิกยิกเข้าไปถ้าปลาชะอเล็กอนุไม่ค่อยได้เลย โอ้ชะชะริบหลุดอีกแล้วทุกคน <laughs> ใส่เกลือกันได้ดูเลย
อุปสรรค
แยงลงไปลึกๆไม่พื้ไม่พื้เท่ดี
มึงจะตายผมนะ ได้ดีใช่ไหมมึง
นี่สวยไหม
ไอ้ยาตัวนั้นนี่
เลยเหมือนปลาซื้อเลยแต่ตัวมันแหกไง
เอาไปเก็บถือกันแนว
โอเคบ้านเห็นถึงกันก็ได้ แล้วนี่ก็แดง
ตัวจับเซ็ตเครื่องเลยนี่
กูตัวนั้น
ได้หลายนู่นได้หลาย
โอ้ย
อุ้ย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 นี่ถุงถุงถุง
โอ้ย
เดี๋ยวถุงไหมเลยถุงไหมเลยถุงไหมเลย
ถุงไหมถุงไหมถุงไหม
นี่ให้แกรีวิวก่อนนะ
นู่นนู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถุงเหมือนละของเทตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนู่น จับได้อ๋อมานู่นมันจักถุงไหมจริงอะ ไหนอ่ะไหนอ่ะไหนไหนตัวนี้ดิ
เดี๋ยวมาเยอะ
ดูมั้ง
อ่าบางเอียด
ผ่านไปผ่านไหมรอ
ล่า
เฮ้ยเฮ้ยสวยสวย
ไหนอะไปไหนเร็วอ่ะ
เดี๋ยวแล้วอย่าเก็บเลยว่าจะยินนะมันหลีดจนรอไม่เหกเราตัวนี้
อุล่าสวยหนัด
บอกเลยว่าตักอยู่ที่เดียวไม่ต้องไปไหนนู่นมันลงไปครึ่งน้ำแล้ว
มาได้ปะ
โอ้ย
ลงครึ่งน้ำโอ้ยโอ้ตัวแก้
โอ ย
โอ้ยยาโอ้ยอ่ะไม่เอาเหรอ
สวยหนัดบางเอียดตัวนี้
อันนั้นชนะเพื่อนในแหกไหม
แหกนิดหน่อยบางเอียด
ลอยยังไงตัวนี้ไหมสวยไหมเดี๋ยววะ
สวยบางเอียด
สวย
แหกนิดหน่อยบางเอียด
ผ่าน ผ่านไหมเดี๋ยววะ
ผ่านบางเอียดผ่าน
ดีกว่าตรงนู้นเนาะ
ดีกว่าบางเอียด
นี่ทุกคนสามตัวแล้วคู่ ตอนนี้พ่อมัน โอ้ใหญ่เลยตัวนี้สวยจริงอยู่มันปลาประเทศไทยเลย โอเคมาดูกันต่อว่าจะได้หรือไม่ มันจะกองอยู่ตรงนี้แหละหมดแต่ว่าตามจริงตรงนู้นตาลงได้แต่ยาเกี้ยวเคี้ยวมันมีทิศได้กันนะแต่มัน
ตรงนู้น มันลึก
มันลึกชายแต่ว่าบางเงี้ยลงเกี่ยมก็ไปได้มั้ง
เข้มข้นว่ะเมื่อกี้
มันเลยเราอยากได้ปลาเราต้องลง
วงเปียก
มันแต่ว่า
ไม่เชื่อเปียกไม่ได้
เย็นนะ
เปียกเปียกได้
ถอดเสื้อเลย เอาจริงเลยใช่ไหม แล้วนี่ยืนชนในตรงนี้นี่ได้ท่ามตัวแล้วนี่เนาะ
มัน
ต้องไปนะเอาจริงแล้วนู่
เอาจริงอ่ะ
อันน่ะ อันน่ะทุกคน เอาจริงแล้วดีอันเด็ดเข้ามาให้กัน ยืนตักกันที่เดียวก็ได้ปลาทุกคนเลย ปลาหนัดมีลุ้น นี่ตาไม่เก่งใจนะ ดูว่ายน้ำไปตักบ้างด้วย
ใช่อ่ะ
อันน่าไปแล้วเนาะไป
ไม่
มันจะรีบไม่ช็อตเลย
ไม่ชอบได้มั้งเนี่ย
ยอมใช่ไหมไม่มีปิงนะแต่ว่านะ
ไม่มีจริงเลย
โอเคเดี๋ยวเราค่อยสรุปดูผลงานดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้เราได้มาสองลำตัวแล้ว ชุดนี้ของแท้ทุกคน บอกแล้วไม่ยอมทุกคนเออเอาจริงแล้วนู้นได้มาหลายตัวได้เลยนี่ ของแท้ทุกคนเออ
ได้เลย
มาทุกคนมาเลยที่ผลงานนู้น
เอา
ของลูกพี่นู้นหน่อยอะ
นักเลย
อะไรอะกุ้งเหรอว้าหยาบกินได้นะ
กินได้
ไหนเลยดิโอ้
โอ้ย
ยของแท้ทุกคน
โอ้เตนี่
ปลาโวแล้วมันได้พอพันลาวสุดยอด
นี่นะนี่นะ
คุมเลยไหมยันคุมเลยไปใหญ่ไหมว่ากันไป
กินว่าเดี๋ยวอี
สรุปผลงานทุกคน พวกนี้มันตักไปนะทุกคนดูนี่ เออนุได้เต็มหมด
ตัวมัน
โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์และตามอะไรคลิปอื่น
มันได้ป่าวดอยู่ใต้ต้นไม้มันมันเป็นโรงมันเป็นโรงไม้เข้ามันมันเป็นรูฟองอยู่
เจ๋งเป้งผ่านไปน้ำพืชสวย ของแท้ไหมของแท้ไหม
ของแท้ครับ
ของแท้เนาะโอเคเอาไปลูกพี่
แท้เหมือนกันของแท้พืชเลยบางเหยียด
เอานี่ดูผลงานของตัวเองด้วย ลองหล่น
ไอ้ตัวไอ้ปลาล้ำอ่ะ
เออผ่านแล้วทุกคนเลยชุดนี้
ในกล้องมึงอะ
ชุดนี้ไม่นอนชุดนอนไม่มีครับเชียงเป้ง
ของของ